นะ นั่นมัน ถ้าถ้าจับเงินจับทองอยู่มันก็เป็นชีวิตของฆราวาสไป นะ ศีลแปดข้อนะข้อรักเราเป็นศีลของฆราวาสรักษาในวันอุโบสถเห็นไหมในแปดข้อนั้น ไม่มี ข้องดเว้นเกี่ยวกับเงินกับทอง จับเงินจับทองเพราะว่า ฆราวาสอะมันจะไปงดเรื่องนี้ไม่ได้ นะครับ ก็ อนุญาตไว้แปดข้อเปิดโอกาสให้แปดข้อเท่าที่เขาจะรักษาได้สักวันหนึ่งวันนั้น <laughs> ให้เคร่งครัดขึ้นมาจากศีลห้าที่รักษากันอยู่ตามปกติ <coughs> เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าโดยเกี่ยวกับเป็นองค์อุโบสถ ศีลตามประการดังกล่าวมาในมากรณีนี้ชื่อว่าหัตข หัตถศีล ห้า นะห้าข้อเนี่ยเป็นนิจศีล หรือสิบข้อถ้าใครอุตสาห ใครอุตสาหะยิ่งกว่านั้นรักษาศีลได้เท่าสามเณรเงินทองก็ไม่จับด้วยนะที่นอนสูงที่นอนใหญ่อะไรไม่เอาทั้งนั้นด้วย นะครับฆราวาสบางคนทำได้ เกี่ยวกับว่า ไม่ต้องมาเที่ยวใช้ชีวิตหาเงินหาทองอะไรอีกแล้วนะครับ กิจการมอบให้ลูกหลานไปหมดอย่างนี้นะครับ ก็อาศัยลูกหลานให้ช่วยดูแล นะอย่างนี้แหละครับ โอ้ สามารถจะรักษาศีลสิบได้ นะครับถ้าเข้มแข็งจริงนะ นี่ชื่อว่าคฤหัสถ์ทั้งนั้นนะนะ สำหรับแปดข้อก็เกี่ยวกับองค์อุโบสถ นะ สิบข้อเนี่ยนะคืออะไรบ้างนะ นะครับ งดเว้นจากปาณาติปาตคือห้าข้อเหมือนอย่างของเราอะนะแต่ว่าข้อสามเปลี่ยนนิดนึง นะ จากความงดเว้นในกาเมสุมิจฉาจาร นะเปลี่ยนมาเป็นงดเว้น นะในการกระทำที่ไม่พรไม่ใช่พรหมจรรย์พูดง่ายๆงดเว้นเมถุนธรรม นะครับ เด็ดขาดห้าข้อแล้ว และข้อที่หกก็ งดเว้นที่นอนสูงที่นอนใหญ่ นะข้อเจ็ดก็งดเว้นการฉันในเวลาวิกาล นะ ข้อแปดก็งดเว้นการฟ้อนรำการขับร้องการบรรเลง และการดูมโหรสพนะ ข้อเก้าก็งดเว้นจากฐานะคือการทัดทรงตกแต่งเพื่อ นะการประดับด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ นะครับ สิบก็การรับงดเว้นการรับเงินและทอง นะ เป็นสิบข้อ สำหรับศีลแปดก็เอาสิบนั่นแหละมาย่อ นะ ความจริงเอาก็จริงๆคนรักษาศีลแปดถ้าไปเทียบกับศีลของเณรนะมันเจ็ดมันมันกลายเป็นเก้าไปนะ ที่ก็แปดได้ก็เกี่ยวกับว่าไปรวมเอา สองข้อกลายเป็นข้อเดียว อ่าครับ คือรวมเอาข้องดเว้นการฟ้อนรำการขับร้องการบรรเลงการเห็น การดูมหรสพกับข้องดเว้นจากฐานะ คือการทัดทรงการตกแต่งการประดับประดาด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้เป็นข้อเดียวกัน นะครับ แล้วก็สิบไม่ต้องรักษาก็เลยเหลือแปดที่ <laughs> นะ ทีนี้อยากจะพูดถึงอุโบสถศีลสักเล็กน้อย อุโบสถศีลนะนะปกติแล้วก็จะต้องรักษากัน จับตั้งแต่อรุณขึ้น นะครับ จับตั้งแต่อรุณขึ้น และสมาทานเลยว่าตลอดทั้งวัน ถ้าพูดเป็นชั่วโมงก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเลิก จะเลิกก็อรุณขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ นะตอนนี้ นะไม่มีการนอนในที่นอนสูงนอนใหญ่ ไม่มีการดูมหรสพขับร้องอะไรต่ออะไรนะครับ <coughs> นะฉันในเวลาวิกาลก็ไม่มีนะก็ต้องรู้สิว่าแปดข้อคืออะไรบ้างแล้วก็ทำไป นะประพฤติไปตลอดนี้ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าช้าไป นะครับเกิดนึกเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่าเป็นวันนี้เป็นวันอุโบสถ นะครับเผลอไปฉันอาหารเที่ยงเอ้ยเลยเที่ยงนะจะทำยังไง ท่านบอกว่ารักษาได้ มาชดเชยในวันรุ่งขึ้น นะครับ ถ้าเกิดฉัน เลยเพลนะ ไม่ใช่ฉันเนี่ยบริโภคมันฆราวาสไม่ใช่พระสักหน่อยนะ ถ้าหากว่ารับประทานอาหาร นะ เลยเพลไปแล้วนะครับเลยเที่ยงไปแล้วว่างั้นเถอะนะครับเกิดนึกขึ้นมาได้วันนี้วันอุโบสถ นะถ้าต้องการจะรักษาจะได้ไหมได้สมาทานเดี๋ยวนั้นเลย แล้วไปชดเชยวันรุ่งขึ้น คือว่าวันรุ่งขึ้น จะต้อง ฉันไม่เลยเที่ยง <laughs> นะครับ พอเลยเที่ยงแล้วหยุดนะครับ <coughs> อย่างนี้นะ พูดง่ายๆว่าสมาทานเช้าออกเช้าสมาทานสายออกสาย นะสมาทานบ่ายก็ออกบ่าย <laughs> ของวันรุ่งขึ้น <coughs> มีคนแปลกใจพอรู้ว่าศีลของพระภิกษุนี้มากกว่าภิกษุ น่าจะของพระภิกษุมากกว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ก็ตอบว่าเรื่องของผู้หญิงเนี่ยมันหยุมหยิม ความจริงพระพุทธองค์ก็ ทรงบัญญัติไว้แค่นั้นแหละเพราะแต่พอมีผู้หญิงมาบวชประพฤติธรรมต้อง รักษาสิกขาบทสิกขาบทเท่าที่บัญญัติปรากฏว่าไม่พอ นะเกี่ยวกับเพศโดยตรงนะครับ เช่นว่าจะเดินทางไกลมีการรอนแรมอย่างนี้นะ ภิกษุนี้จะไปลำพังไม่ได้ต้องไปกับพระภิกษุ อย่างนี้เป็นต้นนี่เพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม ปกติภิกษุไม่ต้องมีอย่างนี้ นะครับ <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับจีวรอะไรอีกก็มีบัญญัติเพิ่มขึ้นอีก นะปกติก็ผ้าผ้าสามผืน นะสบงจีวรแล้วก็สังฆาติ สำหรับภิกษุนี้ต้องมีผ้ารัดถัน นะครับสมัยนั้นก็มียกทรงอะไรกันสมัย <laughs> ไม่มีก็ต้องมีผ้ารัดถันผืนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่นางวิสาขโข นะขอให้มี แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต นะครับนี่อย่างอีก แล้วก็ไอ้ประพฤติอะไรต่ออะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ อย่างจะเป็นแผลนะ ตามเนื้อตามตัวจะลด ผ้าลงมานะครับ ต่ำกว่าไหปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้อีก นะครับ นะ หรือว่าเป็นที่ท้องนะ จะทาแผลอย่างนี้จะไปลดผ้า หมายเพื่อไปต่อหน้าคนนั่นนะครับต่อหน้าบุรุษนะไม่ได้ นะฮะแม้ว่าจะเป็นญาติกันอะไรก็เถอะ นะครับเป็นแผลอยู่ที่ท้องจะลดผ้าลง เลิกผ้าแล้วลดผ้าลงเพื่อจะเอายาทาแผลอย่างนี้ต่ำกว่าสะดือก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงยุ้มหยิมนี่เลยกลายเป็นสามร้อยกว่าขึ้นมานะมากกว่าภิกษุตั้งหลายข้ออยู่ป่าคนเดียวก็ไม่ได้ นะครับ <coughs> ต่อไปเป็น วินิจฉัยในจตุกะที่สองที่สาม มีดังนี้ ศีลจัดว่ามีสี่อย่างโดยเกี่ยวกับเป็นปกติศีลเป็นต้นอย่างนี้คือ <coughs> ความไม่ก้าวล่วงศีลของพวกมนุษย์ทั้งหลายชาวอุตรกุรุทวีปชื่อว่าปกติศีล นะ ทวีปใหญ่ๆสี่ทวีปที่ท่านว่าไว้ในคัมภีร์อมรโค ยานทวีปปุพพวิเทหทวีป อุตรกุรุทวีป แล้วก็ชมพูทวีป ท่านบอกว่าอุตรกุรุทวีปนี้ นะ คนที่เกิดในอุตรกุรุทวีปนะจะเป็นคนที่ มีจิตเมต ดีงามมาตั้งแต่เกิด ประกอบพร้อมด้วยเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเยื่อใยกัน ความคิดที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนจะทำให้สัตว์อื่นเดือดร้อนนั้นไม่เกิด นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงไม่มีความคิดแต่จะสมาทานศีล เพราะว่าคนที่คิดจะสมาทานศีลรักษาศีลนะก็เกี่ยวกับว่า กลัวกรรมชั่วว่าเราจะไปทำกรรมชั่ว นะเดี๋ยวจะไปฆ่าสัตว์เดี๋ยวจะไปลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น นะจึงต้องรักษาศีลเป็นเครื่องกำกับจิตใจห้ามไว้ แต่ว่าพวกอุตรกุรุเทวีปเนี่ยความคิดที่จะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจึง ไม่ต้องมีความคิดจะรักษาศีลศีลมีมาตามปกติ นะครับ ตามสภาวะของตนอย่างนี้แหละก็เรียกว่า ปกติศีล นะครับ <coughs> พวก ชนชาวอุตรกุรุทวีปนะนะมีความสุขสบายที่ล้นเหลือ นะอะไรอะไรที่นับว่าเป็นความขาดแคลน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่แสนเข็ญนั่นนะครับไม่มีหรอกของพวกนั้น อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาไม่มีจิตคิดจะเบียดเบียนกัน นะ จึงมี การรักษาศีลมาตลอด แต่มันก็มีผลเสียเหมือนกันนะเพราะความที่สุขสบายจะเกินไป จึงไม่มีความคิดที่จะประพฤติธรรม เพื่อความพ้นจากทุกข์ เพราะเขาไม่เล็งเห็นว่ามันมีทุกข์อะไร ที่เขาจะต้องพ้น มันเองนะ โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจะไม่เสด็จไปแสดงธรรมที่ทวีปนี้ นะครับ เสด็จไปบ้างก็โดยกิจอย่างอื่นเช่นว่าในคราวที่เสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อ แสดงธรรม นะให้พระพุทธมารดาพร้อมทั้งชาวบริษัทเทวดาทั้งหลายได้ฟัง นะครับ <coughs> ถึงคราวจะเที่ยวบิณฑบาตก็จะเนรมิต นะพระองค์ขึ้นมาแสดงธรรมแทน แล้ว ตัวจริงว่างั้นนะองค์จริงนั้น ไปเที่ยวบิณฑบาตที่ไหนที่อุตรกุรุทวีป ไปที่นั่นเลยนะครับ <coughs> ไปรับบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ไม่แสดงธรรมแสดงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับสบายเสียเหลือเกิน ก็เทียบอย่าง มนุษย์เรานี่ก็ยังพอเห็นนะบางครอบครัวบางตระกูลที่เขาสบายเอาเสียมากๆนะครับฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จไปในเสียทุกด้านนะครับหายากนะครับ ที่จะมายินดีฟังธรรมเพื่อการออกจากทุกข์ของพระพุทธเจ้า นะ <coughs> ต้องคนมีปัจจัยสั่งสมมาแต่ครั้งอดีตจริงๆเท่านั้นถึงจะยินดี ในการฟังในการปฏิบัติ นะครับ แต่ทีนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอกันทั่วหน้าเท่านั้นเอง แต่อุตรกุรุทวีปไปเป็นอย่างนี้หมด ไม่มีคนยินดีจะฟังธรรม <coughs> นะ บางคนที่สุขสบายล้นเหลืออยู่ในที่นี้นะครับ บางคนในเท่าที่เจอนะ เออ เขาไม่รู้จักว่าเขาจะต้องเขาไม่รู้จักเรื่องทุกข์ จะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์อะไรเขาก็ ไม่รู้ทั้งนั้นนะทุกข์ของเขาอ่ะก็อย่างทั่วๆไปที่เข้าใจ นะความไม่สบายกายไม่สบายใจอะไรทำนองนี้ มีอยู่ทีนึง มาถามว่าเออคนกำลัง สละบริจาคเงินพิมพ์หนังสือ เขาก็เกิดศรัทธา พิมพ์หนังสืออะไร บอกอุบายดับทุกข์เพราะอุบายดับทุกข์เลยขอบริจาคด้วยแต่ไม่ต้องการหนังสือหรอก นะเอาไปแจกคนอื่นเขาบอก ฉันไม่เห็นว่าฉันจะมีทุกข์อะไร นะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะแวะไปดูหนังสักหน่อยก่อนเข้าบ้าน คือแสดงให้เห็นว่ามีแต่ความสุขนะหนังสือไม่ต้องการเอาให้คนที่เขามีทุกข์ก็ได้อ่านนะแต่ยินดีที่จะบริจาคเงินสมทบในการพิมพ์นะในเข้าใจอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นชาวอุตรกุรุทวีปไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ อย่างนี้แหละครับปกติศีลที่เขา ไม่ก้าวล่วงศีลเลยจับตั้งแต่เกิด ข้อประพฤติอันเป็นมารยาท ปกติศีลนะอาจารศีลได้อะไรอีกนะ ธรรมตาศีลปุพพะเอตุกศีลนะครับหมวดสี่หมวดนี้เป็นอย่างนี้ ข้อประพฤติอันเป็นมารยาทของตนของตนประจำตระกูล ประเทศและลัทธิชื่อว่าอาจารศีล นะ เป็นมารยาทมารยาทในที่นี้เปรียบว่า แปลว่า ความประพฤติที่เขาเห็นว่าประเสริฐ นะยอดเยี่ยม สูงส่ง นะครับ เรียกว่ามารยาท เกี่ยวกับ การไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษนั้นๆนะอะไรที่เขาเห็นว่าเป็นโทษไม่ได้เป็นคุณอะไรแก่เราผู้ทำเขาก็จะงดเว้นนะครับ ประจำตระกูลก็ได้ ประจำตระกูลก็เกี่ยวกับว่าบรรพบุรุษในตระกูลนั้นได้วางกฎวางระเบียบเอาไว้อย่างนี้ ว่าตระกูลเราต้องเป็นอย่างนี้นะ และก็รักษาช่วง สืบต่อกันมาเรื่อยๆ นะครับ <coughs> บางตระกูลนะเขาก็เคร่งครัดเกี่ยวกับว่า ตระกูลเราต้องไม่ดื่มน้ำเมา นะไม่แตะต้องน้ำเมา บางตระกูลเขาก็ไปเคร่งครัดอย่างอื่น ตระกูลเรา ต้องไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน นะเคร่งครัดกันมาอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากจะให้ตระกูลของตนนะต้องเสียชื่อเสียง นะจึงรักษากันมาได้ตลอด นี่แหละอาจารศีล ถ้าประจำประเทศนะ ส่วนหมายก็คือกฎระเบียบหรือกฎหมายที่ใช้ปกครองประเทศนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นอาจารศีลประจำประเทศไป นะครับ ถ้าลัทธิ ลัทธิเนี่ยก็ได้แก่วัดปฏิบัติประจำลัทธินั้นนั่นนั่นเอง เพราะแต่ละลัทธิก็บัญญัติข้อวัดปฏิบัติของตน ต่างๆกันไป นะครับ บางลัทธิก็มีการไหว้พระอาทิตย์บางลัทธิก็ต้องมีการไหว้พระจันทร์บางลัทธิก็ทำอย่างนั้นบางลัทธิทำอย่างนี้ ก็เป็นอาจารศีลนะของเขาเหมือนกัน นะ <coughs> สำหรับประจำตระกูลเนี่ยนะ ท่านพูดถึงพวกพราหมณ์ สมัยก่อนนะพวกที่เกิดในตระกูลพราหมณ์เขาจะไม่ดื่มน้ำเมา นะไม่ดื่มน้ำเมา นี่อย่างนี้ประจำตระกูลเป็นที่รู้กันนะพวกพราหมณ์จะไม่ดื่มน้ำเมา นะ ถ้าหากว่าเราไปเจอ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ การแบ่งชั้นวรรณะในที่นี้ เพราะว่าคำว่าพราหมณ์ในที่นี้ที่เป็นตระกูลไม่ได้หมายถึงพราหมณ์ที่เป็นนักบวชนะครับ <coughs> ถ้าเราเกิดไป เห็นคนที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์ดื่มน้ำเมาก็ขอให้ทราบเป็นพราหมณ์แหกคอกเท่านั้นเองนะครับที่จริงแล้วก็จะไม่ดื่มกันนะ นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่ง นะที่ท่านพูดถึง ตระกูลใดตระกูลหนึ่งกำหนดไว้ว่าตระกูลเราเนี่ยต้อง ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุเป็นประจำ นะครับ แล้วก็ทำสืบต่อกันมา การถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุคราวนี้ไม่ใช่ทานเป็นศีลคืออาจารศีล นะเพราะเป็นข้อที่ควรประพฤติประจำ <coughs> ศีลของมารดาพระโพธิสัตว์ที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่าธรรมตาเอสาอานันทะยถาโพธิสัตโต มาตุกุฉิงโอกันโตโหตินะโพธิสัตตมาตุ ภูริเสสุมาณสังอุปัชติกาม คุณุปสันหิตัง แปลว่าดูกระอานนท์ข้อนี้เป็นธรรมดา คือในเวลาที่พระโพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์พระมารดา จิตที่ประกอบด้วยกามคุณในบุรุษทั้งหลายย่อมไม่เกิดแก่พระมารดาพระโพธิสัตว์ ดังนี้ชื่อว่าธรรมตาศีล นะ ปกติคนที่เป็นภรรยาเขาก็จะต้องมีจิตกำหนัดยินดีเกี่ยวในเรื่องกามคุณกับคู่ครองของตน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับพระมารดาพระโพธิสัตว์เนี่ย นะในคราวที่พระโพธิสัตว์หยั่งลงสู่ครรภ์แล้ว ไอ้ความคิดที่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ในทำนองนี้ไม่เกิดเลย แม้ใน นะ ในอะไรบิดาพระโพธิสัตว์นะครับ นะในคู่ครองตนเองนะไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้ชายคนอื่นๆเล่า ฎีกาท่านบอกว่านั้นด้วยอำนาจแห่งศีลบารมีของพระโพธิสัตว์ ที่มีอานุภาพถึงกับ ทำจิตมารดา ของท่านน่ะให้หมดความยินดีในกามคุณไปในระหว่างที่ยังตั้งอยู่ในครรภ์มารดา นะครับ พระโพธิสัตว์เนี่ย ที่ว่าในที่นี้คือพระโพธิสัตว์ที่จะ เกิดอีกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เกิดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าไปในชาติสุดท้ายตอนที่อยู่ในครรภ์นะครับ จะทำจิตใจของมารดาพระโพธิสัตว์สงบเย็น นะไม่มีความฝักใฝ่ในกามคุณนะครับ <coughs> นี้ชื่อว่าธรรมตาศีลนะครับ เพราะมาตามสภาวะธรรมดา นะครับคือธรรมดาว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เอาเหตุผลอะไรอื่นก็ไม่ได้ แต่ที่จริงก็ยังมีเหตุผล เกี่ยวกับว่าอานุภาพของพระโพธิสัตว์นั่นแหละนะ ทำให้เป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้ที่ว่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะว่าไปทำไม นะครับว่าก็เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอ นะครับพระโพธิสัตว์อย่างลงสู่ครรภ์มารดาเมื่อไหร่ก็เป็นอนุมารดาของท่านจะต้องมีจิตเป็นอย่างนี้เสมอไม่ว่าพระโพธิสัตว์พระองค์ไหนนะครับที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นจึงนับว่าเป็นธรรมดาไปนะครับ ส่วนศีลในชาติทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น <coughs> เอ๊ะมันหมดเวลาแล้วใช่ไหมหรือยัง อีกนิดเดียวนะ หรือหมดแล้ว เอออีกสิบนาทีชักงง <coughs> ส่วนศีลในชาติทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นของสัตว์ผู้หมดจด นะ ของสัตว์ผู้หมดจดทั้งหลายมีพระมหากัสสปะเป็นต้นและศีลของพระโพธิสัตว์เองนั่นแหละ ชื่อว่าปุพพเอตุกศีล นะครับสัตว์ผู้หมดจดในที่นี้ก็คือพระอรหันต์ นะครับ อย่างพระมหากัสสปะนะ ในชาติสุดท้ายชาตินั้นๆน่ะคือชาติที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในกาลต่อมานะครับอย่าไปเข้าใจว่าในชาติก่อนๆนะในชาติที่ท่านจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นธรรมเนียมว่าใครจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับปกติแล้วเกิดมาจะต้องเป็นคนมีศีล นะ ถ้าเกิดเสียศีลไปบ้าง นะก็เกี่ยวกับมีเหตุการณ์อย่างอื่นแทรกเข้ามา เช่นว่าพระองคุลิมานถ้าหากว่าท่านไม่ไปคบหากับอาจารย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นวิปริตอย่างนั้นท่านจะเป็นคนมีศีล มาตั้งแต่ต้น นะครับ <coughs> ทีนี้เกิดมีเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นนะ จึงมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับ นอกนั้นเมื่อไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ท่านก็จะต้องเป็นคนมีศีลมาตั้งแต่เกิด นะเพราะการจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นี้ ในชาติก่อนต้องบำเพ็ญบารมีมานักหนาแล้วรวมทั้งศีลบารมีนี้ด้วย ศีลบารมีนั้นนะยังคุ้มครองอยู่ทำให้เป็นคนจิตใจ อ่อนโยน นะครับ ไม่มีความคิดที่จะฆ่าสัตว์ เป็นต้นนะติดตามมาเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าบุ บุพเหตุกศีล แปลว่ามีคุณธรรม ที่บำเพ็ญในภพก่อนเป็นเหตุ นะครับ <coughs> ถึงพระโพธิสัตว์ก็อย่างนั้นในพระชาติสุดท้าย ความคิด ในอันที่จะประพฤติทุศีลไม่เกิดเลย นะก็เหมือนกันก็เกี่ยวกับว่าในชาติอดีตหนหลังนะครับ นะเรียกว่าภพก่อนๆนะครับท่านบำเพ็ญบารมีมานะมากนักหนา รวมทั้งศีลบารมีนี้ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเหตุให้จิตใจของท่าน น้อมไปในลักษณะนั้น คือว่าในอันที่จะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์เป็นต้นนะครับ ไม่ใช่น้อมไปโดยประการอื่น <coughs> มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับศีลหมวดสี่บทนี้บ้างอยู่ไหมครับ อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยิน
ธรรมตาศีล
อ๋อธรรมตาศีล
แปลแปลตามพยัญชนะ
นะ แปลตามพยัญชนะเนี่ยครับศีลที่มา ตาม ธรรมดา ศีลที่มาตามธรรมดานะฎีกาให้แปลอย่างนั้น <coughs> ธรรมดาเนี่ยคืออะไร นะ คือสภาวะปกติ สภาวะปกติเขาเรียกว่าธรรมดานะครับ <coughs> คำวินิจฉัยในจตุกะที่สี่ <coughs> จตุกะที่สี่ก็คือ อะไรนะปาติโมกขสังวรศีล อินทรียสังวรศีล อาอาชีวปาริสุทธิศีลปัจจยสันนิสิตศีล <coughs> ขอพูด ให้ท่านฟังเกริ่นไว้ก่อนสักนิด ว่าเฉพาะหมวดนี้แหละที่พระพุทธโฆษาจารย์ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ นะ และเอาไปอธิบายขยายความเกี่ยวกับศีล อย่างพิสดาร หมวดอื่นอธิบายพอสังเขปแต่หมวดนี้อธิบายอย่างพิสดาร เพราะการปฏิบัติจนกระทั่งถางชักคือตัณหาได้ นะถ้าจะพูดถึงศีลก็ควรจะพูดถึงหมวดนี้ มีปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นนี้ด้วย นะครับ <coughs> ศีลบริสุทธิ์ในในในวิสุทธิเจ็ด ท่านบอกว่าการปฏิบัตินั่นนะครับ ต้องมาตามลำดับของวิสุทธิ ซึ่งวิสุทธิ ธรรมที่บริสุทธิ์นะครับ มีเจ็ดมีศีลและวิสุทธิเป็นต้น ศีลและวิสุทธิหรือศีลที่บริสุทธิ์ ก็คือ ศีลหมวดสี่หมวดนี้มีปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นนี้เองนะครับ <coughs> แต่ว่า เวลาเหลืออีกนิดหน่อยตอนนั้นเอง นะครับไม่ เพียงพอที่จะอธิบายอะไรให้ท่านฟังได้ไปแล้วน่าเสียดาย นะ <laughs> ก็ต้องเอาเอาไว้คราวต่อไปยังมีอีกคราวนะเพราะว่าเดือนนี้มีห้าเสาร์นะครับเดือนนี้ยังมีอีกคราว <coughs> อ้าว เลยหล่นก็ก็มั่ง เอาละครับในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด